พระอาจารย์ครับ เกิดเป็นมนุษย์จะสร้างประโยชน์ได้อย่างไรครับ
ประโยชน์ของมนุษย์เนี่ยมีอยู่สามขั้น คือหนึ่งประโยชน์ชาตินี้ได้แก่การสร้างฐานะ นกตัวเล็กๆยังอุตส่าห์สร้างรัง หนูตัวเล็กๆก็ยังอุตส่าห์ขุดรูอยู่ เราเกิดมาเป็นคนทั้งทีก็ต้องเอาดีให้ได้ ต้องตั้งเนื้อตั้งตัวให้ได้ ทำให้เราเองทำประโยชน์ชาตินี้ได้ แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าประโยชน์ไม่ได้จบแค่ชาตินี้นะ ยังมีประโยชน์ชาติหน้า ก็คือตายแล้วต้องได้เกิดในสุคติโลกสวรรค์ ก็คือเราจะต้องรู้จักการสร้างบุญด้วย ด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา คนไหนรวยในชาตินี้ แต่เสร็จแล้วหวงยึดติดในทรัพย์ไม่ปล่อยวางเลย คิดว่าเป็นของเราตายปั๊บถ้าไม่ได้ทำบาปอะไรเยอะเนี่ยก็จะไปเกิดเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ อันนั้นคือคนที่ไม่ปล่อยวาง แต่ว่าคนที่รู้จักปล่อยวางคือจะต้องรู้จักสร้างเนื้อสร้างตัว เสร็จแล้วสามารถสละทรัพย์นั้นออกจากใจเพื่อสร้างประโยชน์ใหญ่แก่ตัวเองในภพเบื้องหน้าต่อไปได้ ไม่ว่าจะฝากฝังทรัพย์ไว้ในพระพุทธศาสนาทำบุญทำกุศลเป็นบุญกุศลติดตัว หรือว่าสงเคราะห์โลก สร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนสร้างที่พักคนเดินทาง บริจาคเพื่อการสาธารณกุศลต่างๆ ก็จะเป็นบุญกุศลติดตัวต่อไป แล้วก็ตั้งใจสวดมนต์นั่งสมาธิสม่ำเสมอ รักษาศีลให้ดีด้วยนะ เพื่อที่ว่าให้เราใกล้ต่อหนทางพระนิพพาน ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเป็นประโยชน์อันสูงสุดในขั้นที่สาม ประโยชน์มนุษย์มีสามขั้นอย่างนี้ ประโยชน์ขั้นแรกต้องทำให้ได้ก่อน คือตั้งตัวตั้งฐานะให้ได้ แล้วก็รู้จักปล่อยวางทรัพย์เหล่านั้น โดยเปลี่ยนให้เป็นอริยทรัพย์ด้วยการบริจาค แล้วก็รู้จักการประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อให้ใกล้ต่อหนทางพระนิพพานด้วยเจริญพร